สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปอตว Channel นะคะทุกคน วันนี้เราสองคน เอ้ยหรือสามคนดี จะพามันไปเที่ยวที่สุพรรณบุรี อันนี้จะเป็นทริปแรกของพี่ชายกับเรานะคะ แล้วก็จะมีคนเดิมไปเราเริ่มเดินทางกันดีกว่าว่าวันนี้จะถึงกี่โมงเนาะ ไปกันเลยยูฮู
เราเริ่มออกเดินทางกันตอนเที่ยง 15 นาที เราใช้เส้นทางบางกรวยนะคะ วิ่งเข้าสู่บางเลนนครปฐม โดยใช้ระยะทางประมาณ 107 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 55 นาที หรือว่ารวมพักแล้วก็ประมาณ 2 ชั่วโมงพอดีเลยค่ะ
เป็นไงเป็นไง เอ้ย
บรรยากาศวันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างจะร้อนมากเลย เพราะว่าเราออกกันเที่ยงเลยเนาะ แดดแบบกลางหัวพอดีเลย แดดก็คือร้อน แต่ว่าตอนขับรถก็คือเย็นค่ะ เย็นสบาย ไปเที่ยวกันดีกว่าทุกคน เมื่อสักครู่เราก็พากันแวะเข้าห้องน้ำเติมน้ำมันแล้วก็เติมพลังกันนิดหน่อยนะทุกคนเพื่อเดินทางกันไปต่อทริปนี้ก็เป็นทริปแรกที่เราแบบออกทริปกับพี่ชายเนาะ ก็คือโอ้โหสุดยอดพี่ชายเราคือเท่มากเลยอ่ะคือแบบ feel พี่ชายแบบนี้เนาะ ปกติก็คือเล่นกันแต่ตอนเด็กๆอันนี้ก็มาเจอกันอีกทีก็คือ โตแบบโตมากแล้วอะทุกคนสุดยอด ขับรถมากันสักพักหนึ่งเนาะทุกคนเราก็เข้าสู่สุพรรณบุรีแล้ว สวัสดีจ้าสุพรรณบุรีพี่มาแล้ว เรามาถึงแล้วทุกคนเมืองโบราณ อู่ทองอำเภออู่ทองนะคะ เรามาถึงแล้ว วัดแรกที่เราจะมาก็คือวัดเขาทำเทียมเนาะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่วัดแล้วอะค่ะทุกคน ไปวัดกันดีกว่า ไปกันต่อ ซึ่งวัดเขาทำเทียมนะคะ จะเป็นวัดที่มีชื่อเสียง ของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยเนาะซึ่งภายในก็จะมีพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้ว เออ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วก็คือแบบแดดแบบร้อนมาก โอ้ สรุปไกลดี ระวัง
แล้วโอเคมากไม่ตก
เออแซมแซมเขานี้ เย่เราสามคน แดดแบบว่า
ให้เป้เบิ้งดู
เปียงเวอร์
ให้คุณครูเบิ้ง คุณครูพาจะนอนเนี่ย
แดดเปียงเวอร์ นี่สามคนค่ะ ก็คือนัดกันแบบว่าทริปไฟไหม้ ออกกันแบบว่าเที่ยงเลยอะ มาถึงก็บ่าย 2ก็คือแบบร้อน ร้อนมาก แอบเอากันเลยเนาะ
จอดได้เลยเนี่ยจอดได้ โอ้โหมันจอดได้ แม่ง
พ่อกับขาโอ้ พี่บ่ายยางมาก พาไอเหลไปอันนี้
นั่งอะไรกันเนี่ย
ฮะโอ้โห ถ้าละ100%มันบอก
ว่างามมันเลย มากกว่า มาแต่
ป้าด ตั้งแต่ที่เขาจะแบบว่า
เออเขาให้ออกอ่ะ
เออ
ไป มากกว่านี้แต่ก่อน
เออ
เสียงกันเนี่ย
บ่เสียบ่แม่นบ่
อ๋อนี่
อ๋อเสีย5 ใบ
ก็เปิดเลยนะ
โอ้โห นี่เราถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย
ฮะ
ต้องถ่ายรูปตรงนี้
ไม่ไหวแล้วเลยไม่มีอยู่เลย
ฮะ น้ำ มาหาฉันเดี๋ยวนี้ ฉันอยู่ตรงนี้ เธอ
พระพุทธรูปที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้นะคะ ก็จะมีชื่อว่าพระพุทธปุญญคีรีศรีสุวรรณภูมิค่ะหรือเรียกง่ายๆว่าหลวงพ่ออู่ทองนั่นเองค่ะ สร้างขึ้นในพื้นที่ของเหมืองหินเก่าที่รกร้างนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นอุทยานพระพุทธศาสนา และยังเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาของเมืองสุพรรณบุรีด้วยค่ะ
หลวงพ่อมาปลุกเสก900 รูปนะครับให้ท่านจุดถวายเป็นผู้บูชาให้กับหลวงพ่อโตทองท่านจะได้เปิดทางให้เราเงินทองจะได้ไหลมาเทมาจ้า ส่วนท่านใดยังไม่ได้ต่อเงินต่อทองต่อยอดรับพยานหลวงพ่อจากกระเป๋าตังค์เรียก
มานั่งนี่
เอาว่าพากันจุดธูปก่อน
สถานพระมหาผู้ใหญ่หลวงพ่อนะครับทำบุญ20 บาทรับพระยาหลวงพ่อ100 บาทได้ผืนใหญ่จัมโบ้
โอ้ แต่เพื่อนยังไม่อยากอะไรอยู่
การค้าการขายเจริญรุ่งเรืองเด็กน่ารักการอะไรนะคะทุกคนมองเห็นกิจการน่าจะเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ ท่านใดยังไม่ได้ถวายเทียนมหามงคลที่เกจิอาจารย์500 รูปมาทำพิธีปลุกเสกเทียนให้ท่านเขียนชื่อนามสกุลของท่านและครอบครัวของท่านจุดถวายเป็นผู้บูชาให้แก่หลวงพ่อโตทอง
โอ้ขนาดจุดถูกเลย
เอา
เนี่ยเราไปจุด
ไปจุดอยู่ห้อง
ปิดทองเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่พิสุทธิ์พุทธเจบุญเจกุศลนะครับท่านใดยังไม่ได้ต่อเงินต่อทองต่อยอด รับพยันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใส่กระเป๋าตังค์เล็กเงินเล็กทองคุ้มครองเวียนอันตรายเรียนเชิญจ้า
หมดจะแดดอะ
ทำบุญ20 บาทเกิดวันใดเป็นสีตามวันเกิดรับพยันหลวงพ่อไปแล้วนำไปใส่กระเป๋าตังค์เล็กเงินเล็กทองคุ้มครองเวียนอันตรายนะครับเงินเต็มกระเป๋าซะแล้วอย่านำพยันหลอยใครยืมเงินให้ยืมได้แต่พยันหน้าไม่เคย
ความยิ่งใหญ่ของหลวงพ่ออู่ทองนะคะ ก็จะสร้างความตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจให้กับผู้มาเยือน อีกทั้งบริเวณด้านหลังนะคะ ก็จะมีองค์พระมีการเจาะอุโมงค์เข้าไปในหน้าผา แล้วก็จะมีพระพุทธรูป รวมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ประดิษฐานไว้ให้สักการะกราบไหว้อีกด้วยค่ะ และไฮไลท์เด็ดๆนะคะ ของหลวงพ่ออู่ทองก็จะมีเดินชมแหล่งน้ำภูเขาหินแล้วก็อุโมงค์ซึ่งมีพื้นที่กว้างขวางสามารถเดินเล่นนั่งเล่นชิวๆได้ แล้วก็รวมถึงบริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะมีตลาดของกินของขายให้เลือกซื้อเต็มไปหมดเลย โห แล้วที่อีกสำคัญนะคะ ทุกคนเราก็จะเห็น กระจกสกายวอล์กนะคะ เป็นกระจกแก้ว
เห็นผู้สาวอะไรเลย บอกขอเพลงอันนี้นะ
ข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ
ขอ
ที่จะมาเที่ยววัดเขาทำเทียมเนาะก็คือแนะนำให้พกร่มหมวกหรือว่าอุปกรณ์กันร้อนใดๆนะคะ ไว้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แดดค่อนข้างจะแรง
ตอนนี้คือสภาพไม่ไหวกันทุกคนแล้วแดดแบบร้อนมากแล้วดูแต่ละคนค่ะ หมดสภาพ ร้อนมาก แต่สวยนะทุกคนแต่ว่ามันร้อนอะเราแบบว่า มาเวลาแบบเที่ยงจนถึงจะบ่ายสองอะคือแดดแบบร้อนมากแต่ว่าถ้ามีนะก็จะมีรถนำเที่ยวนะทุกคนนำเที่ยว มีรถกอล์ฟมีอาหาร มีร้านอาหารเยอะมาก มีร้านขายเสื้อ ร้านอาหารข้างในเยอะ วันนี้คึกคักมาก มากันได้
กินกินกิน
ต่อไปเราจะไปอุทยานฤาษีกันนะทุกคน ห่างจากที่นี่ประมาณ15 นาทีแป๊บเดียว ไม่รู้ว่าแผนวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าแดดร้อน เอาอย่างนี้ต้องเพิ่มพลังกันก่อน ไป เดี๋ยวเจอกัน
ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่กว้างมาก ถ้าได้ที่จอดรถไกลก็จะมีบริการรถรับส่งของทางวัดให้ฟรีนะคะ แล้วก็ในวัดก็จะมีร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม มีของฝาก มีวัตถุมงคลต่างๆ อย่างท้าวเวสสุวรรณก็จะรับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ
อ๋อทุ่งทานตะวัน
สถานที่ที่สองที่เราจะมานะคะ จะเป็นอุทยานที่มีรูปปั้นองค์พ่อแก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อุทยานนี้นะคะจะเป็นของหลวงปู่ฤาษีมีแค่ปู่ฤาษีองค์เดียวที่ตั้งอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี เขตติดต่อกับเมืองกาญจนบุรี ซึ่งได้มีโอกาสนะคะ ได้แวะมาเที่ยวเนาะอุทยานแห่งนี้ก็ถือว่าดังมากไม่ใช่แค่ดังในพื้นที่นะคะ ก็คือใครๆก็คือรู้จักโดยเฉพาะ เหล่านักร้องดาราดังๆนะคะ รวมถึง งานประจำปีของอุทยานนะคะ จะมีดารามาเยอะมาก เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเนาะแล้วก็ ด้วยองค์พ่อฤาษีนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์ ลูกศิษย์ของปู่ฤาษีก็จะมีทั่วทิศทั่วแดนเลย แล้วก็อุทยานนี้นะคะ ถึงจะเป็นวันธรรมดาแต่ก็ยังมีคนแวะมาเรื่อยๆเนาะส่วนมากก็จะมีคนที่เดินมาจากทางไกลทั้งนั้นเลย คนตอนนี้เรามาถึงที่ที่สองแล้วนะคะ อาสมฤาษี ใหญ่ที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีคนมาเที่ยวเรื่อยๆเนาะ กุญแจรถบอก พี่ลืมกุญแจรถ
กินเคฟอยู่บ่ เคฟ
วัดนี้นะคะบรรยากาศข้างในสวยมาก ร่มรื่นมีร่มไม้ใหญ่นะคะ ให้นั่งผ่อนคลาย มีสถานที่ให้ถ่ายรูปสวยๆก็เยอะนะคะ แต่ที่สำคัญก็ได้กราบไหว้ ได้รับพรจากหลวงปู่ฤาษีแล้วสบายใจมากเลย แนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีโอกาสผ่านมาก็มาเที่ยวที่สุพรรณก็อย่าลืม ไปเที่ยวที่อุทยานนี้กันนะคะ
โอ้งามแต่ว่า โอ้พระคืองามแต่ว่า สวยไหม สวยไหม ไปแล้วไปแล้ว ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ อาสมฤาษีแล้วนะคะ สงบมากไม่กล้าพูดเสียงดัง สวยมาก
เราเข้าไป
เขาไปแล้ว ไง ทุกคนเรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เวลาเดินทางจากนี่จาก สุพรรณไปกรุงเทพก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า กว่าเราจะถึงบ้านก็ประมาณ 5-6 โมงพอดี ทริปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน มาเที่ยวกับครอบครัว one day trip สั้นๆประมาณครึ่งวัน ไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำ ก็เป็นทริปไฟไหม้ที่แบบว่ากระทันหันดีเนาะ สำหรับวันนี้ก็ เจอกันทริปหน้าเนาะว่าเราจะไปที่ไหนต่อว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกหรือไม่ เจอกันทริปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ก่อนจะจบคลิปนะคะ
ไปแล้ว
ทุกคนก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปส่งท้ายปี 2024 นะคะ เราก็จะเจอกันใหม่ที่ปีหน้า 2025 เราจะมาพบกันอีกเวอร์ชันหนึ่งของเราเนาะว่า เวอร์ชันหน้าเราจะเป็นยังไงเนาะก่อนจากกันนะคะ ทุกคนอะไรที่คิดแล้วท้อก็อย่าไปคิดเนาะอะไรที่คิดแล้วทุกข์ก็อย่าไปรู้ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็อย่าไปฟัง อยู่ตรงไหนมีความสุขก็อยู่ตรงนั้น ไม่พาตัวเองไปในที่ที่เขาไม่เห็นค่า เติบโตและงดงามในแบบของตัวเราเองนะทุกคน ไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ เจอกันใหม่ปีหน้า บ๊ายบาย